เจ้ายังมาได้ใส่ก่อน
จากบ้านพุ่นแล้วครับ
บ้านไหนครับ
อุ่นบ้านอันนี้บ้านตลาด
บ้านทลาด
อืม
คือได้ย่างออกมา
ย่างออกมาติ
มันจักทุ่มแล้วสี่ทุ่มแล้วเด้นี่เจ้าสิไปยังไดบัดนี้
บ่มีรถไปย่างไปติ
สิกลับบ้านบ่
จะกลับ
สิกลับบ้านทะเลาะกับทางบ้านบ่ครับเฮ็ดจั่งใด
ทางบ้านพุ่นแล้วครับ
เจ้าผิดกันกับทางบ้านบ่
อืม
ผิดกันก็อย่าย่างออกมาแหมเจ้าชื่อหยังผมถามก่อน
แม่เลารู้อยู่
แม่แม่เจ้าฮู้นะแต่ผมบ่ฮู้ผมอยากฮู้ว่าเจ้าชื่ออิหยังอ่าบอกชื่อนามสกุลเบิ่ง
ไม่ได้คิดนั่นแหละ
นายลิขิตพันดีเห็นบ่
ครับ
มาเบิ่งนี่พี่น้องเขาประกาศตามหานี่เห็นบ่นี่มองสองชั่วโมงที่แล้ว นี่ ปิดเลขประชาชนแล้วไว้แม่นเจ้าบ่นี่
ครับ
เจ้าชื่ออิหยังผู้ใหญ่ใต้บ่
ครับ
อันนี้ผู้นี่ เจ้าบ่นี่
ครับ นี่ละนี่ละนี่
นั่นเขาประกาศตามหาเจ้าอยู่ เจ้าคือได้ออกมา
ออกมาดิออกมาจากบ้านสร้าง
ออกมาจากบ้านสร้างเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมสิโอ้ยเอาโทรศัพท์มากดเบอร์เบิ่งผมสิโทรให้เขามาหับ
บ่ตะเกียบบ่ได้มาเลย
เจ้ากินข้าวกินน้ำไหมครับ
กินข้าวกินน้ำแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวผมสิโทรให้เขามาหับผมประกาศตามหา เดี๋ยวผมสิได้ไปส่งไปเอาไปเอาน้ำให้เพิ่นกินก่อนหน่อย ฮัลโหลอิดมึงอยู่ไสนี่มึงมาเบิ่งไอ้คนที่มึงประกาศตามหาบ่เนี่ยมาเบิ่งนี่ นี่อยู่นี่นั่งอยู่เฮียนกูนี่ เออนั่งอยู่เฮียนกูแล้วตอนนี้ โอเค โอเคน่ะทีมกู้ภัยเพิ่นกำลังตามหา ตามหาเจ้าเอาน้ำให้เพิ่นกิน ออกมาแต่มื้อเช้าพุ่นมาติ
มาแต่มื้อเช้าพุ่นล่ะครับ
เอาเขาวะเสียให้เด็กน้อยเอามาให้
บ่บ่บ่
บ่กินเนาะฟาดมาจากบ้านกระโพตะกลางเฮ้ยแม่แม่นบ่
ตะโพ
บ้านไหนก่อน
ตะโพบ้านตะกลางพุ่นน่ะ
บ้านกระโพตะกลางปาดระยะทางสี่สิบห้าสิบกิโลบ่เนี่ยครับ โอ้ยเนาะเจ้านี่ย่างมาไหนเดี๋ยวเขากำลังตามหาอยู่กู้ภัยชุมพลบุรี เขาประกาศตามหาเจ้าผมโทรหาเขาแล้วว่าหันนี่เดี๋ยวเขากำลังสิออกมาหับนี่เขาอยู่บ้านแค้นนี่
ก็เลยถูกไอ้นี่นำนะ
อันไหนวะครับ
ไปถูกปรับอีก โอ้ยเสีย
ถึกปรับอีหยัง
ถูกปรับเสียค่าโตติดค่าโตอีกเด้นั่น
ถึกค่าตัวอีหยังแบบใดครับ
ไอ้นั่นนะเสียเงิน เงินไปเสียให้เขา
โดนจับอีหยัง
ไอ้ไปเอาปลาเขาดิปลาเขา
ไปลักปลาเขา
อืมในหน้าเขานั่น
เนี่ย
นี่เลาะเลาะติดหน้าเขานั่น
นี่เราเอาจมูก
หน้าเขามองนี่ไหมมองหน้าวัดนี่นะ
ครับ
หน้าติดเลาะบ้านพ่อ
เพิ่นถือฉมวกมานำบ่น่ะ
เอาถุงมองมานำเลยนะ
โอ้เจ้าวิชาปลาเจ้าออกจากบ้านมาตั้งแต่มื้อใด
แต่มือเศร้าผมนะครับ
แม่นบ่มื้อเช้าเขาคือตามหาเดี๋ยวผมอ่านรายละเอียดก่อนเด้อ
ตีลังทองแดง
หายตั้งแต่สองทุ่มของวันที่16เมษายนว้ายแต่เมื่อวานเมื่อก่อนพุ่นตัวนี้มื้อนี้วันที่เท่าไหร่17แล้ว
สิบเจ็ด
ออกตั้งแต่เมื่อวานพุ่นแม่นบ่เออแม่นแหละพบเห็นแจ้งกู้ภัยชุมพลบุรี
นี่เขาจะมาหับตัวไหนเนี่ย
นี่ครับกู้ภัยเพิ่นกำลังมาเพิ่นตามหาเจ้าอยู่ตอนนี้เดี๋ยวผมโทรประสานงานให้แล้วเดี๋ยวผมถ่ายรูปเจ้าไว้ส่งให้เขาก่อนเด้อขออนุญาต
เบิ้ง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 อันไหน
มันมันจะคว่ำนะครับ ผมขออนุญาตถ่ายรูปส่งให้เขาเด้อ
ครับ
อันนี้กล้องเนี่ยเจ้าอย่าก้มหน้าแนมกล้องนะครับครับอืมผมจะส่งให้เขาป๊าดเจ้าย่างมาเดิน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 เจ้านอนใส่เมื่อคืนนี่
อ๋ออยู่วัด
อยู่วัดไสครับ
วัดพุ่นแล้ววัดป่าพุ่นน่ะ
วัดป่าย่างมาเรื่อยๆอะบัดนี้
เดี๋ยว
จุดหมายสิไปไสก่อนครับนี่
โอ้ย
เปิดล่างก่อน
ไปอยู่บ้าน
หืมไปอยู่บ้านนี่หยังเจ้าย่างออกจากบ้านเจ้าสิไปไส
บนหน้าบ้านทุกคนหมดแล้ว
สิย่างเข้าไปชุมพล
อืม
ครับ นี่แม่นรถเสียงรถเขาบ่โอ้ย
แม่นแม่นนี่แหละ
เออ
นี่แล้วเปิดไฟหัวมัน
เออ
อ๋ออันนี้ไปเก็บไว้ในเด้อเอาอันนี้ไปนำอะไรนี่
นี่เขามาแล้วกู้ภัยพอดีกู้ภัยชุมพลบุรีแล้วครับ โอ้เร็วครับโทรไปเมื่อกี้มาแล้ว
อ๋อสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับนี่เจ้าจะคุยกับเขาก่อนเขาตามหาเจ้าออกบ้านโอ้ย
โอ้ผูกไว้ตัวนี้
เออกู้ภัยมันตามหาเจ้า
ไหนแม่นบ่นี่
แม่นครับครับ
ซื้อเมฆบ่
แมน
นี่มาแตาใสเขานำหาอ้อมบ้านเลยนี่
ทุกคนพุ่นนะ
แม่นพุ่นเอาไปนำหาอยู่บ้านตะกลางบ้านโน้นสาย
ถือฉมวกนี่แล้วย่างมา
ไหนมีไฟนะบอกพกไฟนะ
นี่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 
นี่ไฟเลย
โอ้นี่นะครับอ่าเฮียตั้มนะครับ
ครบ
มาหาบ้านเฮียตั้มบอดีเลยเฮียตั้มเป็นคนเจอนะครับ
โอ้ถามมากินเขาวไอ้กินมาแล้วว่าท่าน
กินมาแล้วมากินอยู่ใส่
กินอยู่บ้าน
แต่แวววงไฮโลเขาบอก
บ่ว่าจะกินไปบ้าน
เพิ่นก็ได้หนีเป็นยังไง
เป็นเป็นหยังคือได้ออกมาเขายึดจักรยานไว้บ่แม่นติ
บ่เขายึดไอ้นั่นไว้นะ
ยึดเขายึดหยังไว้แน่คือได้ออกมา
ออกมาจากพี่เตี้ย
บอกบอกเขาว่าจังไหนมาหาปลา
หาปลา
หนีออกจากบ้าน
นี่ออกจากบ้านมาตั้งแต่หมู่บ้าน
ผิดกันบ่เฮ้ยนั่นไหน
คิดด้วย
ผิดกันทั้งบ้านบ่
จับรถคิดกับตะเตี้ยแล้ว
อืม
ผิดกันทั้งบ้านกันหนีออกมา โอ้ยตาย
วันนี้สิไปส่งอยู่บ้านได้นี่ญาติเขาเป็นห่วงเขานำหาอยู่
เออโทรโทรบอกเขานะ
อืม
บ้านเขาใกล้ปุ่นนะ
แม่นแล้ว
ช่วยเขามาหับเรา
ก็เมื่อสิกลับไปบ้านตะกลาง
เดี๋ยว
บ่บ่ได้ไปบ้านตะกลางนะ
อ๋อ
สิไปทุ่มพุ่น
สิไปจุมพลโอเค โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวรอรถอีกคันมาก่อน
แล้วเขาจิไปส่งแล้วให้เขาไปส่ง
โอ้ยมีมีอาวุธส่วนตัวนี้นะครับ
เออ
กระมวก นี่ก็มีไฟหมอแบตน้ำ
อ่า
ไฟหมอแบตมานำอ่า
หมาเฮาว่าสั่นว่ามันยังเว้ย
นี่ครับผม ได้เจอแล้ว
จักมือ
จะได้บ่ต้องเป็นห่วง
เมื่อวานสองทุ่ม
ญาติก็เป็นห่วงเขาแจ้งมา
เขาแจ้งมาวางได
เขาตามหา ก็เขาก็แจ้งมาว่าไอ้มีคนสูญหายตั้งแต่เมื่อวานตอนสองทุ่ม อืมบัดนี้ไปนอนอยู่จังไดเมื่อคืนนี้
นอนอยู่วัด
นอนอยู่วัด
จะขึ้นไปทุ่มพุ่นนะ
อืม
ได้เลยขั้นหนึ่งมาทำมา
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังมาอยู่ นั่งเข้าเมืองครับน้ำหาขี่รถจนปวดขาแล้วนี่ ห้องน้ำหาจนมา
ก็แจ้งมาตั้งเมื่อคืนนู่นหน่อย
ยังยกเลิกภารกิจ
เขาแจ้งว่ากำลังจอดคุยกันอยู่จุมพลเมื่อกี้เองกำลังขี่รถกลับมาบางหัน
อืม
ขี่รถกลับมา
แต่ว่าต้องเอานี่ไปไว้น้ำเด่นนี่ไปไว้บ้าน
เอ้ยเอาไปน้ำเอาไปน้ำอาวุธ
ห่วงอีกยังห่วงอีก
ห่วง
อ่าอาวุธเอาบัดนี้
ป้าบจังไดยางมาได้เมดมือเมดเว้นไปนะ
โอ้สุดยอดนะเจ้า
เขาเผาอันน้องแล้วเขาพ่อน้องลูกเราเหรอเผาแล้วกำลังแล้ว
อืม
เผาแล้วยังแล้วเขาก็พาอันนี้เลยเอาไปเฮ็ดงานโตนะ
เอาปลอดภัยแล้วเจ้าบัดนี้ตามหาเจอแล้วฝากกู้ภัยนะครับกู้ภัยแล้วให้อินกู้ภัยชุมพลบุรี
วันนี้ เออ อ่าผมบ่ได้ใส่เสียของเขาซ้ำเลย
เออนั่นแหละเอาเนี่ยเนี่ยเนี่ยทีมงานทีมงานทีมงานเพิ่น
ข้าแต่เฮ็ดเวียกอยู่อะ เนี่ยทีมงานครับทีมงาน เดี๋ยวรอแบ่งมันมาหน่อยว่าแบ่งอานัตกำลังมา
อ่ะพ่อไปซ้ำนี่แหละครับมื้อนี้ก็
อืม
ขอบคุณกู้ภัยชุมพลบุรี
ครับแล้วก็ขอบคุณเฮียตั้มนะครับผม
โดยเสียอีท
อ่า แล้วก็ทีมงานนะครับ ร่วมทีมงานนำเนี่ยอีกขั้นหนึ่งกำลังมา
คนหนึ่งกำลังมาเอา
แล้วก็จะไปส่ง
เพิ่นกับ
เดี๋ยวจะไปส่งที่บ้าน
ปลอดภัยแล้วล่ะบ้านนี้หาเจอแล้วก็
นี่ปลอดภัยแล้ว ดียังมีหมอแบทอยู่
การกระทำได้ว่าจะได้บ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยน้ำเด้อครับ
ไปส่ง
เดี๋ยวสิจัดส่งให้ฮอดบ้าน
ครับครับเดี๋ยวจะไปส่ง
มันบ่มีเงินไปยังว่าเงินเบิดแล้ว
เรียบร้อยเลยครับมื้อนี้ก็ สวัสดีครับ
ไอ้